สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง อาฟองสนานจามรจันทร์แม่หมอสมัครเล่นก็มาฝากกระแสโควิด -19 มาพบกันวันนี้ มาว่ากันอีกครั้ง ถึงผลจากพระเสาร์จรเข้าราศีมังกร แล้วจะมีผลต่อผู้ที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์อย่างไร โดยวาระนี้เป็นไป ที่จะเป็นประโยชน์อย่างมากกับผู้ที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ เพราะว่าเป็นวาระจะได้โชคใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญ แต่ก่อนอื่นขอบอกว่า วันนี้ ป้าฟองซึ่งไม่ได้ออกจากบ้านมา 6-7 วันแล้ว ตั้งแต่วันที่กทม.สั่งปิดร้านอาหารนั่นแหละ ก็ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่บ้านตลอดก็ตระเวนไปดู เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วยถนนกรุงเทพเนี่ยแทบจะร้างเลยนะ ถือว่าน้อยมากรถรา แบบน่าใจหาย แล้วก็ได้ไปแถวไหนล่ะ นู่นน่ะออกจากบ้านที่อยู่แถว วงสว่างเนี่ยนะ ไป ที่เป็นที่พึ่งทางใจทั้งหลายนะ ไปที่พระบรมมหาราชวังสนามหลวง ยกมือไหว้พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ขอให้คุ้มครองประเทศชาติ แล้วก็ไปนู่นสะพานพุทธ ไปไหว้ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พร้อมกับท่องในใจสาธุ จักรีมหาราชาจุติ นมพระทาช่วยเหลือ พระสกนิกรชาวไทยและประเทศชาติด้วยเถิดเพคะ แล้วก็ไปที่วัดราชบพิตรไปอยู่แค่ข้างนอกนะคะ นั่งอยู่ในรถยกมือไหว้ เพราะว่าสมเด็จพระสังฆราชของพวกเราทรงอยู่ข้างใน ทรงประทับอยู่ข้างใน แค่ได้บารมีได้รัศมีของวัดเนี่ยก็ เรียกกันว่ารัศมีบุญน่ะ แล้วก็ผ่าน วัด อีกหลายวัดนะก็มานั่นแหละ แล้วก็ผ่านสวนจิตรลดาเขตออกก่อนจะผ่านสวนจิตรลดาออกมา ก็ไหว้หมอพรยกมือไหว้ในรถอ่ะ เสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่คนเรียกกันว่าหมอพรนั่นแหละขอให้ช่วยด้วยนะ ให้ทรงช่วย พระสกนิกรชาวไทยซึ่งกำลังรับมือกับเจ้าโควิด -19 อยู่แล้วก็ผ่านสวนจิตรลดาเขต ยกมือไหว้ค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พึ่งทางใจ ก็เอามาเล่าให้ฟัง ว่าเก็บภาพไว้หมดเลยอ่ะ ขอโทษเถอะ ไม่ค่อยเห็น นะคะจะเอาไว้เป็นปูมโหน ส่งถ่ายรูปไว้ผ่านจุดไหนถ่ายไว้หมดเลย เนื่องจากว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดเลยไม่นึกว่าจะเกิดภัยพิบัติขนาดใหญ่ที่ป้าฟองเตือนไว้ตั้งแต่เขียนหนังสือรับมือมฤตยูผู้อาเพศ ก็มาในรูปของ โรคระบาดก็รู้แล้วว่าตอนมฤตยูมารอบแรกเกิดหาลงปีละกางงอ่ะพอโควิด -19 ลงนะคะแต่ว่าสิ่งดีๆก็เกิดตามมาวันหน้าค่อยคุยกันเรื่องนี้เอาเป็นว่าบางทีอยู่ในบ้านนานๆก็ตระเวนไปแต่ไม่เข้าใกล้ผู้คน แล้วก็ไปซื้ออาหารมากินกันนะคะทีนี้มาว่ากัน ก่อนจะมาว่ากันขอให้ท่านโชคดีเอาตัวรอดจากโควิด -19 รักษาระยะห่างกับผู้คนนะคะ เอาละมาว่าถึงผลจากพระเสาร์จรเข้าราศีมังกร ที่ มีต่อท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ถึงวาระโชคใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญโดยนำบทความนี้โดยนำเค้าโครงมาจากบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 317 ตีพิมพ์ใน Excite ไทยโพสต์ทุกวันอาทิตย์วันนี้ขึ้นช้าบางท่านเนี่ยเข้าไปอ่านใน Excite ไทยโพสต์ละ ก็เลยบอกล่วงหน้าว่าถ้าอยากรู้ก่อนน่ะคืนวันเสาร์ดึกๆ Excite ไทยโพสต์เขาก็ขึ้นบทความของป้าฟองบทความแม่หมอสมัครเล่นแล้วนะคะ ทีนี้ ขอเริ่มต้นด้วยนะคะแม่หมอสมัครเล่นตอนนี้ขอพักการอัปเดตการทำนายถึงผลของไวรัสโควิด -19 โควิด -19 ที่อาละวาดไปทั่วโลกและเมืองไว้ชั่วคราวเพื่อมาเขียนถึงดวงชะตาคนรายลัคนาราศี ที่รับผลจากพระเสาร์จรเข้าไปเดินในราศีมังกร แล้วทางโหรจะออกมาในแนวดีมากกว่าร้าย แถมจะให้คุณงามความดีใหญ่โต ที่มีเพียง3ลัคนาราศีเท่านั้นที่จะได้คุณความดีจากพระเสาร์ ก่อนหน้านี้เขียนเรื่องมีนไปแล้วนะคะไปดูได้ค้นดูได้ในตอนก่อนๆของ YouTube ฟองสนานนี่แหละมีนเนี่ยโชคดีแล้วสิงห์เนี่ยก็จะได้อีกนะคะ เพิ่มเติมให้เพราะว่าเอาเรื่องดีๆมาเขียนเนื่องจากว่าถ้าเกิดไปเขียนถึงลัคนาราศีร้ายๆเดี๋ยวยิ่งเครียดกันไปใหญ่ <laughs> ก็เลยป้าฟองเลยตัดสินใจเขียนลัคนาสถิตราศีสิงห์นี่แหละแล้วยังมีอีกหนึ่งลัคนาราศีนะคะจะเขียนให้อีกตอนหน้า <laughs> ยังไม่กล้าที่จะเขียนอะไรร้ายๆกลัวเป็นประสาทไปกันทั้งหมดโหรเองก็เป็นประสาท เป็นปราสาทราชวังไปแล้วตอนนี้นะคะเอาละมาพูดถึงท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ย้อนกลับไปตั้งแต่ธันวาคมปี 2560 มาแล้ว ท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ ต้องผูกดวงชะตาโดยมีเวลาเกิดแน่นอนนะคะเกิดอาการหม่นหมองในอารมณ์เป็นระยะระยะ พยายามทำหาสิ่งใหม่ๆในชีวิตทำด้วยความหวังก็จะได้เพียงแค่กลางๆไม่วิเศษเลิศเลอหรือโดดเด่นเพราะว่าพระเสาร์จรเข้าไปเดินอยู่ในราศีธนูเป็น5กับลัคนา ก็มีโฉลกบอกว่าจะได้ของบ่อเลิศพร้องพอใช้การเท่านั้น แล้วก็เป็นการเริ่มอะไรใหม่ๆนั่นแหละ นะคะแต่ก็จะได้อะไรที่กลางๆแค่ เช่นเรียนจบอยากได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งก็ได้อันดับสองแทนเป็นต้น ครั้นตั้งแต่มีนาคม 2563 เป็นต้นไป เกมทุกข์ สำคัญของอารมณ์และความหวังของชีวิตเปลี่ยนแปลงไป เป็นโอกาสทองจะได้คุณงามความดีจากพระเสาร์จรที่ยากแล้วก็นานมากจะให้ผลด้านดีโดยจะได้ไปจนถึงมีนาคม 2566 โดยประมาณ นะคะ บางท่านเนี่ยยิ่งพระเสาร์เป็นสีจรพฤหัสมาช่วยด้วยอีกเป็นสีจรพระราหูเป็นสีจรนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยแต่ว่าถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยก็จะเป็นทุกขลาภลาภขทุกไปนี่แหละไม่มีอะไรดีหมดเสียหมดแต่ถือว่าพระเสาร์จรเนี่ย มันมีจังหวะที่จะให้คุณงามความดีกับพวกท่านมากกว่าร้ายในระดับ ได้โชคใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญตามลีลาดังนี้นะคะ 1. พวกท่านส่วนใหญ่จะได้คุณงามความดีจากการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่อสู้ดิ้นรน เรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยหนี้สินประมูลแข่งขัน ประมูลด้วยแข่งขันด้วยนะ ภพที่6อ่ะ เนี่ยลืมอ่ะเนี่ยถ้าเกิดใครฟังจากไทยโพสต์แล้วอ่านจากไทยโพสต์แล้วไม่ครบนะคะเพิ่งนึกออกเมื่อสักครู่รวมทั้งการประมูลการเข้าแข่งขันสอบแข่งขันด้วย ลีลาตามจักรีปณีนะคะเป็นเพราะ พระเสาร์จรที่มังกรอยู่ในภพที่6หรืออริของพวกท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์เป็นไปตามโฉลกที่หลวงวิสารดรุณกรครูโหรผู้ล่วงลับประพันธ์ไว้คือได้ในระดับได้โชคใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญและน่าจะได้อย่างหนักแน่นมั่นคงเพราะว่าพระเสาร์จรที่มังกรได้มาตรฐานเกษตราธิบดีได้ไปจนถึงมีนาคม 2566 2หรือพวกท่านอาจจะได้คุณงามความดี ที่มาพร้อมกับเดินทางไกล ยิ่งไปสุดล่าฟ้าเขียวได้ยิ่งถูกโฉลก หรือไม่ก็อาจจะได้จากแดนไกลหรือจากต่างชาติ เพราะว่าพระเสาร์จรที่มังกรทำมุมพิเศษถึงราศีมีน ภพมรณะหมายถึงตายหรือห่างไกลนะคะ 3หรือการได้คุณงามความดีนี้อาจจะเกิดแบบไม่คาดฝัน เพราะพระเสาร์จรราศีมังกร ภพอริส่งกระแสใส่กรกฎภพวินาศ ของพวกท่าน หรือได้ไปต่อสู้สิทธิสุดฤทธิ์ที่แดนไกลหรือที่ห่างไกล 4หรือการได้คุณงามความดีนี้อาจจะเป็นการได้เซ็นสัญญาหรือลงนามในเอกสารลายเซ็นโครงการใหญ่ๆหรือ ได้จากการเป็นธุรกิจคนกลางหรือนายหน้า นี่เห็นไหม หรือได้เกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่ที่จะเป็นภาระผูกพันกับพวกท่านไปอีกยาวนาน เพราะว่าพระเสาร์จรที่ราศีมังกรทำมุมพิเศษถึงราศีตุลซึ่งเป็นภพที่3สหัชชะ อันหมายถึงเอกสารสัญญาเดินทางใกล้หมายถึง นายหน้าหมายถึงคนกลาง อะไรทำนองนี้นะคะ 5หรือการได้คุณงามความดีนี้อาจจะเป็นได้ว่าเกี่ยวพันกับพี่ๆน้องๆหรือญาติๆของพวกท่าน ต่อไปนี้คือตัวอย่างที่ป้าฟองได้เก็บข้อมูลของผลจากพระเสาร์จรมุมนี้มาเพื่อให้ท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ใช้พอได้เป็นแนวทางสังเกตที่จะเกิดขึ้นต่อไปเช่น เนี่ยเก็บข้อมูลมาก่อนหน้านี้เก็บมาจากราศีกรกฎนะคะพระเสาร์เป็น6 <laughs> ตอนนี้เสียใจด้วยกรกฎเนี่ยเกณฑ์เปลี่ยนไปซะแล้ว ก่อนหน้านี้ บางท่านอารมณ์ขุ่นมัวมาตลอดพอใกล้พระเสาร์จรจะเข้าเดินในราศีมังกร กลับขายชุดตรวจโควิด-19 ได้ชนิดแทบขายไม่ทัน หรือบางคนขายน้ำยาทำความสะอาดหรือขายเครื่องมือแพทย์ หรือขาย เจลล้างมือหรือขายช่วงเครื่องช่วยหายใจ เรียกได้ว่ากิจการเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยกระฉูดบางท่านอาจจะเริ่มเลย ขาย หน้ากากอนามัยอย่าไปกักตุนล่ะ อย่าไปขายเกินราคาล่ะบางท่านเนี่ยขายแพมเพิร์สผู้ป่วยก็มีบางท่านก็ขายเก้าอี้ สำหรับผู้ป่วยก็มีเห็นไหมคะได้จากภพมรณะการเจ็บไข้ได้ป่วยบางท่านอาจจะเริ่มทำยาออกมาขาย ยาสมุนไพรอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นเรื่องของสมุนไพรเป็นเรื่องของพืชอยู่แล้วนะคะ บางท่านอาจจะขายสินค้าค้างสต็อกซึ่งเหมือนของตาย <laughs> โดยเก็บไว้นานแล้วโอ้แบบไม่น่าเชื่อเลยป้าฟองขายสินค้าที่มันอยู่ในสต็อกได้อ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะป้าเอาดีใจด้วยนะคะก็มองไว้หน่อยก็แล้วกันมีอะไรอยู่ในคลังสต็อกอ่ะออกมาขายได้เงินเอามาต่อชีวิตหรือธุรกิจ บางท่านได้เซ็นสัญญาโครงการขนาดใหญ่อันนี้แม่ค่อนข้างจะมั่นใจหน่อย นี่เนี่ยเอาให้ได้นะ แล้วก็เอาให้ได้เยอะๆ ถึง มีนา66หรือหลังจากต่อสู้มานานเมื่อพระเสาร์ให้คุณก็ได้ทุนเรียนต่อ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่เพราะว่าไปเรียนต่อ ผลคือมีภาระผูกพันเป็นหนี้ให้ใช้อีกนานแต่ถือเป็นหนี้ด้านดีเพราะได้แล้วคุ้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเตือนนะคะเรื่องหนี้พระเสาร์จรภพที่6มันคือหนี้ด้วยอย่าสร้างหนี้ที่ไม่คุ้มต้องเตือนกันเลย ต้องใช้ความเป็นพระเสาร์ไปสู้กับมัน คือความมีเหตุมีผลคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดเล่าเฝ้าแต่คิดคิดจนช้าก็ช่างแต่ขอให้รอบคอบนะคะพอรอบคอบแล้วค่อยทำฟองสนานเชื่อมั่นในพระเสาร์นะ ถ้าให้คุณงามความดีก็ให้อย่างช้าๆ ให้อย่างคิดนาน ให้อย่างคิดแล้วคิดเล่าเฝ้าแต่คิดแต่ให้แล้วก็ให้เลยให้แล้วจะไม่มาลำบากอีกนะคะต้องเป็นหนี้แล้วคุ้มจำไว้เลยค่ะท่องไว้ท่องไว้เพราะว่าภพอริที่พระเสาร์เดินอยู่นี่หมายถึงหนี้ด้วยนะคะอันนี้ขอร้องล่ะเพราะว่าไม่อยากพบใครมาก็หน้าเหี่ยวหน้าแห้งมาหาโหรป้าฟองมีหนี้ เนี่ยไม่รู้จะแก้ยังไงก็ต้องใช้สูตรวีระธีรพัฒน์บอกไปขายทุกอย่างใช้หนี้ มีวิลลิ่งในอันที่จะใช้หนี้ให้มันหมดเพราะว่าความเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วหาใหม่ หรือบางท่านได้รีไฟแนนซ์หนี้มาหมุนใช้ในธุรกิจ แต่ก็เป็นภาระให้ผ่อนอีกนานอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะหรือมีบางคนใช้จังหวะนี้วางแผนปลดหนี้เป็นขั้นเป็นตอนวางแผนเลย มันน่าจะเล่าให้ฟังประทับใจมากชายหนุ่มคนหนึ่งเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งทุกข์เพราะหนี้มาเป็น10 ปีแล้วป้า ผมมีทางแล้วผมทำแล้วด้วย หรือบางท่านได้รับภาระดูแลพี่น้องหรือญาติที่ร่ำรวยที่ป่วยมีแนวโน้ม ว่าจะได้มรดกก้อนใหญ่จากการดูแลนี้เพราะว่าญาติก็ไม่มีใครไงแต่ว่าอาจจะต้องสู้กันหน่อยเท่านั้นเอง หรือบางท่านได้เริ่มกิจการไม่คาดฝันด้วยความเหนื่อยยากแต่กิจการก็ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าคือสู้แล้วได้ เช่นกิจกรรมเกี่ยวกับผู้สูงอายุหรือกิจกรรมเกี่ยวกับเจ็บไข้ได้ป่วยหรือบางคนบางท่านนำสินค้าจากแดนไกลเข้ามาขาย บางคนบางท่านก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายอย่างที่บอก ทำยา ทำธุรกิจน้ำเสีย มันเสียแล้วมาทำให้ดีขึ้นไง อันนี้ยกตัวอย่างกันนะ แต่สิ่งที่ควรระวังระยะนี้สำหรับท่านที่ลัคนาราศีสิงห์ อันจะเป็นผลจากพระเสาร์ที่มังกร ก็คือระวังป่วยแล้วหายยาก ที่อาจจะเป็นไปได้ทั้งตัวท่านเองและลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชารวมทั้งสัตว์เลี้ยงตัวเล็กที่พวกท่านดูแลอยู่สมมุติว่า เลี้ยงหมาลาบราดอร์กับหมาตัวเล็กๆชิสุอย่างเนี้ย ระวังเจ้าชิสุป่วยนะคะเพราะว่าภพอริของพวกท่านเนี่ย มันหมายถึงสัตว์เลี้ยงตัวเล็กด้วยที่พระเสาร์ไปเดินอยู่นะโดยให้ระวังสำหรับตัวพวกท่านเองให้ระวังความเย็นระวังอารมณ์อย่าจุกจิกจู้จี้เพราะว่าต้องต่อสู้ยาวนานเมื่อท่านจุกจิกจู้จี้จะทำให้คนรำคาญและควรขยันเพื่อเอาชนะแรงหนืดของสุขภาพด้วยการออกกำลังกายเพราะเสาร์นี้ปกติแล้วมันจะหนืดมันจะช้าเพราะฉะนั้นต้องขยันออกกำลังกายนะคะ ข้อ 6 มาว่ากันถึงกลุ่มดาวในดวงเดิมรองรับแล้วผลออกมาจะเพิ่มคุณงามความดีของพระเสาร์จรสำหรับท่านที่ลัคนาราศีสิงห์ แล้วมีกลุ่มดาวพวกนี้อยู่ในราศีมังกร นะคะ หรือ อยู่ที่มีนหรืออยู่ที่กรกฎหรืออยู่ที่ตุลแล้วผลออกมาใน จะเพิ่มคุณงามความดีของพระเสาร์จรภพที่ 6 ให้พวกท่านคือ 1 มีพระพุธหรือเลข 4 ไทยรองรับโชคลาภจะพูนเพนและศัตรูจะพ่ายแพ้ ขึ้นอยู่กับว่าพระพุธนี่เป็นตัวแทนของเรื่องอะไรในชีวิตของพวกท่านนะ ดวงที่ 2 คือพฤหัสบดีดวงเดิม เลข 5 ไทยเนี่ยรองรับ จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้เสียอะไรแล้วได้กลับมาเช่นบางคนแฟนหรือเพื่อนเก่าที่จากไปนานอาจจะโผล่หน้ากลับมาให้เห็น ดวงที่ 3 มีพระราหูดวงเดิมคือเลข 8 รองรับใน 4 ลัคนาราศีนั้นนะคะเป็นคู่มิตรใหญ่กับพระเสาร์จะชนะศัตรูเกิดโชคลาภเหมือนคนไปหาปลาแต่เจอขุมทอง 7 กลุ่มดาวท่านที่มีกลุ่มดาวในดวงเดิมรองรับพระเสาร์จรในสี่ราศีอันประกอบด้วยมังกรมีนกรกฎและตุลผลจะออกมาด้านร้ายแซมเข้ามาเป็นทุกขลาภหรือลาภคทุกข์แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ทำลายผลดีจากพระเสาร์จรที่จะให้แก่พวกท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์นะคะ ดวงแรกก็คือมีพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งไทยดวงเดิมรองรับระวังมีศัตรูเพราะคำพูดแต่จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือจะมีคนช่วยเหลือบางคนอาจจะมีคดีความต่างๆแต่จะมีคนคอยช่วยเหลือ 2. มีพระจันทร์หรือเลข2ไทยรองรับในสี่ราศีนั้นระวังเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งตัวท่านเองและแม่หรืออาจจะมีหนี้หรืออาจจะเครียดวิตกจริตตีตนไปก่อนไข้เสียเงินหรือลูกน้องหนีหายตำราให้สวดมนต์แก้เคล็ดป้าฟองสวดไม่ได้นะสวดพระปริตรก็สวดไม่ได้เปิดฟังทาง YouTube ทุกวันเลย มีปัญญาแค่นี้ไม่มีสมาธิพอที่จะสวด ได้แต่บทอิติปิโสเท่านั้นแหละป้าฟองน่ะ อีกดวงหนึ่งคือมีพระอังคารดวงเดิมคือเลข3ไทยรองรับเป็นคู่อาฆาตระวังอุบัติเหตุผ่าตัดทะเลาะเบาะแว้งข้อนี้ขอให้แก้ไขด้วยการช่วยคนตกทุกข์ได้ยาก หรือช่วยสัตว์เลื้อยคลานหรือทำทานไปยังโรงพยาบาลทั้งคนและสัตว์รวมทั้งโอนเงินช่วยสถานสวภาที่เลี้ยงงูแล้วก็เคล็ดก็คือว่าให้ไปที่ภูเขาทองชั้นบนสุดน่ะ ทราบไหมว่ามหาราชาอินเดียเคยถวายพระบรมสารีริกธาตุที่ได้จากอินเดียเนี่ยถวายกับล้นเกล้ารัชกาลที่5พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชแล้วพระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชทรงเอาไปให้เอาไปไว้บนภูเขาทองคนไทยเชื่อว่าที่ไหนมีพระบรมสารีริกธาตุ จะมีพญานาคเฝ้าอยู่ก็ให้ไปเวียนเทียน3รอบแล้วก็ทำทานทำบุญข้างบนแล้วก็กรวดน้ำให้สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายรวมทั้งงูและพญานาคด้วยรวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรด้วย ไม่ต้อง ถ้ากับป้าฟองง่ายๆไม่ยากเลยไม่ต้องทำพิธีมากเอาความสะดวกเพราะว่าพระพุทธเจ้านี่ไม่ให้ยึดถือเรื่องใดๆทั้งสิ้นเราก็เอาพอสบายใจอีกดวงหนึ่งคือมีพระศุกร์ดวงเดิมหรือเลข6ไทยรองรับใน4ราศีนั้นนะคะ เป็นคู่ศัตรูใหญ่ระวังโรคเก่ากำเริบเรื้อรังหรือถูกคนทรยศหักหลังหรืออกหักรักคุดหรือพลัดพรากมีเรื่องผิดหวังหรือถูกโจรกรรมพอให้ได้หงุดหงิดแต่อย่าลืมว่าพระเสาร์ยังให้คุณอยู่นะ มันหนีไม่พ้นหลักใหญ่อะค่ะ ดวงสุดท้ายคือมีพระเสาร์ดวงเดิมหรือเลข7รองรับระวังกรรมเก่าแรงระวังป่วยด้วยโรคกระดูกเส้นประสาทลำไส้ผิวหนังหรือภูมิแพ้ ทั้งหมดนี้อาจจะเกิดอาการใดอาการหนึ่งไม่จำเป็นต้องเกิดทั้งหมดและไม่เกิดตลอดเวลาอีกทั้งดีและร้ายก็ไม่ได้ตัดรอนกันมันเกิดได้ตลอดเวลาบางคนบอกว่าทำไมบอกว่าดีแล้วมันไม่ดีเอ้าไม่ได้บอกว่าดีอย่างเดียวไอ้ที่ร้ายก็มีแซมดีอย่างเดียวมันไม่มีนะคะบางคนเนี่ยโอ้โหโพสต์เข้ามาเนี่ยป้าฟองถอดใจเลย ไหนว่ามีโชคใหญ่อะทำไมไม่มีอะเอาแล้วที่บอกว่าดีมันไม่มีเลยเหรอ ที่ร้ายมันก็มีเหมือนกันนะคะสำคัญคือยังมีดาวอีกหลายดวงที่ให้ทั้งคุณโทษทุกลัคนาราศีรวมทั้งท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ด้วยก็ขอให้กลับไปอ่านที่แม่หมอสมัครเล่นตอนที่304ภาพรวมชีวิตทุกลัคนาราศีตลอดปี 2563 หรือฟังที่ YouTube ช่องฟองสนานสรุปคือสำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์แล้วตั้งแต่บัดนี้คือมีนาคม 2563 ถึงมีนาคม 2566 เมื่อพวกท่านกลั่นพลังสู้แก้ไขปัญหาอุปสรรคหนี้สินสุขภาพลูกน้องประมูลแข่งขันและด้วยความเหนื่อยยากแล้ว ป้าฟองเชื่อว่า พวกท่านจะได้รับผลตอบแทนคุ้มค่ามากมาย ที่เก็บข้อมูลมาบางคนหาเงินได้อย่างเหนื่อยยากแต่เป็นระยะที่หาได้มากที่สุดในชีวิตฉะนั้นบอกตัวพวกท่านเองว่าพระเสาร์มุมเอื้อ มุมนี้ เอื้อต่อการต่อสู้เพื่อสบายเมื่อปลายมือ อย่าหวังว่าจะสบายตอนพระเสาร์อยู่ภพอรินะคะก็ให้หวังว่าจะสบายปลายมือ สัปดาห์หน้าจะเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะได้ผลดีจากพระเสาร์จรที่มังกรนะคะช่วงนี้ต้องพยายามหลบเรื่องร้ายไว้หน่อยเดี๋ยวจะประสาทไปกันใหญ่อย่างที่ป้าฟองบอกวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ